การตั้งค่าตามนี้ครับ หน้าจอ โหมดการลบรอยหยักภาพ FSR 3.1.3 ใช้ Frame Generation ด้วย AMD FSR 3 Frame Gen Upscale แบบ FSR 3.1.3 คุณภาพ การ Upscale คุณภาพครับ Upscale แบบคุณภาพ กราฟิก Preset สูง ดูกันเลย 100 กว่า แล้วก็ Frame Time 9 จุดกว่า แต่ว่า ผมหันซ้ายหันขวาแล้วผมว่ามันยังไม่ละมุนพอ คิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะ เอ้ยบางจังหวะมันก็ได้นะ มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย อย่า นี่แน่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตาย ไปเลย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย เอ้ย หนีหนีหนีอย่างเดียว อย่าไปสนใจพวกมัน โอ้ย เฮ้ย เข้ารู เฮ้ย หนีแล้ว โอ้ย ไม่ จะตายแล้ว ยังไม่ทันไรเลย มันมีทางขึ้นไปข้างบนอยู่ว่ะถ้าจำไม่ผิด ขึ้นทางไหนวะ โอ้ย ลาก่อนตายแน่ ลาโลกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ตัวเลือกกราฟิก หน้าจอผมเปลี่ยน จากคุณภาพเป็นสมดุลแล้วกัน คุณภาพการ upscale เป็นแบบสมดุล ไหนดูซิ แต่การ์ดยังโหลดอยู่ 98% กราฟิกเนี่ยจากสูงเปลี่ยนเป็นกลางแล้วกัน อ่ะ กลาง เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะ กลางไหนดูซิ จังหวะโหลดเป็นยังไง เปลี่ยนเป็นกลาง แล้วลองปรับคุณภาพ upscale จากสมดุลกลับมาเป็นคุณภาพเหมือนเดิม แบบ กราฟิก preset เล่นเป็นกลางเนาะ แต่เขาโหลดเปลี่ยนแปลงก่อนปุ๊บ คิดว่าจะดีขึ้นไหม ลุยเลย เดี๋ยวอาวุธกระสุนไม่มีเลยเหรอ ฮะ มันยังกึกๆหน่อยนึงอ่ะ ปรับอีกดีกว่า เอาคุณภาพเป็น balance เอ้ย เป็นสมดุลสำหรับการ upscale ปรับใช้ ดูซิ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงปุ๊บ ทางนี้ดิเพื่อน อย่างน้อยก็มีไม้แล้วอะมา แต่เฟรมก็100กว่านะ ไม่ทันหรอก เสร็จเรา ภาพเป็นอย่างนี้ ยังสงสัยอยู่ ถ้าปิดอ่ะ ไม่ใช้ frame gen นะ ลองไหม ปิดไม่ใช้ frame gen FSR 3 frame gen นะ จะเป็นยังไง วิ่งอยู่ 91 เฮ้ย ดีกว่าว่ะ แต่ไม่รู้เพราะอะไร แต่ในกรณีใบเนี้ย รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ดีกว่า อะไรวะ มีอย่างนี้ด้วย อู้แต่เฟรมไม่ถึง 60 อ่ะ เฮ้ย ดีด้าลบ เฮ้ยแต่เฟรมไม่ถึง 60 แต่ความรู้สึกอะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย ความรู้สึกดีกว่า <laughs> เดี๋ยว
No!
เฮ้ยแต่ก็
What? I see them!
นี่แต่ว่าเฟรมมันมีไม่ถึงอ่ะ ไม่เอาไว้ดื้อเว้ย ปรับเอา frame gen กลับมา ภาพก็ไม่เหมือนกันนะ ตอนที่เล่นเนี่ยภาพ ตอนใช้ FSR ภาพจะคมกว่า แต่ถ้าความนุ่มของภาพและละมุนอ่ะ ตอนไม่ใช้ frame gen ละมุนกว่า และ preset เนี่ยกลางก็ไม่อยากปรับไปต่ำอ่ะ กลางก็นี่แล้วความสวยก็ คงไว้ที่กลางอ่ะ เนี่ย เฟรมเยอะกว่า แต่มันแปลกๆอ่ะ เล่นได้ไหมเล่นได้ งงเว้ย เห็นไหม อะไรวะ นี่ไงสลบไปดิ เนี่ยดูดิ เห็นไหมเวลาหันเวลาอะไร หรือเป็นที่ผมคนเดียววะคิดไปเอง เฮ้ยดีน่าเกะกะ ไม่มีไง แน่จริงก็มาดิ อะไร มันโดนที่ไหนแล้วฮะ กลับ ไม่อยากเล่นไปต่ำ เปลี่ยน ปิด ไม่เปิด frame gen อัพแต่สเกลก็พอ สมดุล ประสิทธิภาพไป ประสิทธิภาพดิ
You won't escape!
เฟรมไม่ถึง60แต่เล่นมันดู smooth กว่าว่ะ เพราะอะไรวะเนี่ย โดนจับแน่เธออ่ะ ไม่เหลือหรอก หาไม่เจอหรอก มานี่สิ เงียบเงียบ เงียบซะ
God damn!
เรื่องเงียบ อ่ะเนี่ย เฟรมเกิน60แล้ว หรือมันต้องปล่อยโหลดแป๊บหนึ่ง อย่างเงี้ยภาพดีด้วย โอ้เล่นอย่างนี้ work กว่าว่ะ ไม่ใช่ทุกใบนะ เฉพาะใบนี้รุ่นนี้ รุ่นอื่นๆต้องลอง เดี๋ยวผมต้องไปหามาลองก่อนนะ ไอตอนที่ test GTX 1080 Ti EVGA ก็อีกแบบหนึ่ง เนี่ย อันเนี้ย โอเค
There they are! Behind the counter!
รู้ได้ยังไงเรา เห็นแป๊บเดียวรู้ได้ยังไง แกล้งไม่รู้หน่อยได้ไหม ดีนะ ชอบมาบังเป็นโล่ไว้
Where'd they go? Get eyes everywhere.
ก็เสร็จสิครับ เนี่ย60 เห็นไหม60 เป๊ะเลย 59 แล้วเนี่ย
Oh no!
ไม่ได้ยินเสียงระเบิดด้วยครับ ถูกสร้างมาไม่ให้ได้ยินเสียงระเบิด จับเลย หมับเข้าให้ นี่แน่ ตอนนี้ปรับเท่านี้ได้ทั้งภาพสวยแล้วก็
No!
ได้ทั้ง smooth โอเคเลยตอนนี้เพลินอยู่ แต่มีบางช่วงไม่ถึง 60 นะ อันนี้เล่นที่ 2K นะครับ มานี่สิ
Shit!
ตอนแรกว่าจะไม่ปรับต่ำ เดี๋ยวไปปรับต่ำดีกว่า มาลองปรับกันดู หน้าจอจากประสิทธิภาพ การ upscale เปลี่ยนเป็นคุณภาพเหมือนเดิม frame gen ปิดไปก่อน กราฟิกเปิดเป็นต่ำ ว่าจะไม่ตั้งต่ำแล้วนะ แต่ลองดูว่า ลุยเลย แค่หนีให้รอดก็พอใช่ไหมล่ะ
We know you're out there.
หนีให้รอดก็พอ
God.
เข้ามาก็ตี ถ้ากดงี้เวลาเดินช้าลงไหม อุ๊ย อ้อตาย ประมาณนี้ครับ เท่าที่เทสได้ประมาณนี้ ปรับไปปรับมาตายเลย แล้วตอนปรับต่ำก็ลื่นนะ โอเค ออกไปหน้าเดสก์ท็อป ใช่ เฟอร์มาครับ GPU Shark GPU C หรือ GPU Z Look up Overclock 9% รุ่นนี้นะ Aorus Extreme Edition แนะนำ Power Supply 600 วัตต์ บริโภคจริงราวๆ 250 วัตต์ครับ ปิด Benchmark แบบ 2K Submit Open Score Page 5,800 Score Max Core Temp 68 องศา Max Core Use 99% ปิด อ่ะ ดูสินค้ากันเถอะ Shutdown 8 พินน่ะ แกะยากหน่อยนะ
คอยพกพินเนี่ยบางอันโคตรแน่นแน่นจนเจ็บมือ
มัน ตรงนี้มันต่อเข้าไปแล้วมันติดซิงค์บังถอดยากหน่อย
ดึงสายก็ไม่ได้ดึงสายสายขาด
นี่ Gigabyte Aorus
เห็นรู้มากเกินได้ดึงตรงสายเลย
Extreme Aorus ใบค่อนข้างหนา ไปซูมกันครับ มีใบพัดอยู่ข้างตรงกลางด้วย รูปทรงสวย เหมือนดอกไม้ นี่ Back IO ครับ อันนี้กับอันนี้มีกรอบสีแดงขึ้นมา ก็ให้เลือกใช้มันเป็นสัญญาณเดียวกัน เพราะฉะนั้นใช้ HDMI 1 ถ้ามีจอเดียวหรือตัวเมนอ่ะให้ใช้ HDMI 1 ก่อน แปลกมากนะไม่เคยเจอนะ ที่เอาสัญญาณ HDMI 2 กับDVI-D เนี่ยไปรวม แล้วก็เลือกใช้ เพิ่งเคยเจอกัน นี่ครับ ความสวยงาม มีอะไร ทำไมมี HDMI อยู่ตรงนี้ด้วยวะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย แปลก มี HDMI อยู่ตรงนี้ได้ไง อีกหนึ่งรูคืออะไร ที่ลึกดีเว้ย ด้านหลังก็สวยงามครับ Serial Number นี้ 11 กิกเนาะ Serial Number นี้นะ ถ่ายรูปด้านหลังก่อน สวยจังเลย 1 2 แชะ และด้านหน้าครับ 1 2 แชะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะ ขอบคุณที่รับชมมากจ้า
ที่ Gling-Computer คุณจะได้พบกับสินค้าในราคาที่คุ้มค่า บริการที่ใส่ใจเป็นพิเศษ